As soon as you come on the scene, say they every chance that I get. When you show your grit, take me out to dinner, boy, it better not be no picket cause I'm the type of girl that likes to rhyme for some alphabet. Start 20, you must boys as soon as you come on the
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลต้อมโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีรถมาแนะนำนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ จะเป็นรุ่นอะไรรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับไปชมการรีวิวรถนะฮะก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป นำเสนอรถในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นความมีความนิยมนะครับใช้กันเยอะนะครับเป็น Toyota REVO 2.4J นะครับ ตอนเดียวมือหมุนเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าความพิเศษของเขามียังไงนะครับสำหรับด้านหน้านะครับจะเป็นไฟนะหลอดไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับมีไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับจะฝังอยู่ด้านหน้าไฟ ด้านข้างไฟหน้านะครับผมตัวนี้เนี่ยให้แสงสว่างที่ดีมากนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างที่แก้มนะครับอยู่ข้างแก้มด้วยนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับความพิเศษก็คือนะครับทางโชว์รูมของเราเนี่ยได้ติดคอกมาให้แล้วนะครับใส่คอกใหม่มาเลยนะครับเป็นคอกที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะแล้วก็ตามด้วยแม็กไลเนอร์นะครับกระบะแม็กไลเนอร์ติดให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ของใหม่เลยนะครับไปใช้กันแล้วก็นะครับสำหรับคันนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยก็มีการเสริมแหนบบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับเสริมแหนบบ้างเล็กน้อยบรรทุกได้ที่3ตันนะครับ3ตันยังเป็นเพลาธรรมดาอยู่นะยังไม่ได้เป็นเพลาลอยนะครับก็สวยงามนะครับ สำหรับไฟนะครับด้านท้ายนะฮะด้านท้ายก็ ออกแบบได้สวยนะครับท้ายเดิมนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับเครื่องเดิมนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันฮะ
A few moments later.
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ย มีความสวยงามอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ Toyota REVO นะครับ 2.4J นะครับยังคงเป็นระบบมือหมุนนะครับด้วยที่ว่าเขาเป็นตัว J นะครับจะเป็นระบบมือหมุนสำหรับกระจกมองกระจกด้านข้างกระจกประตูนะครับก็จะมีนะครับที่วางแก้วก็ถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้ดีนะครับมีที่เก็บนะฮะ ชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะใช้งานได้นะครับรองรับCD VCD MP3 นะครับหรือว่าบลูทูธนะครับออกแบบได้สวยงามนะครับ และสำหรับคันนี้ก็จะมี แอร์แบ็กระบบถุงลมนิรภัย3ลูกด้วยกันนะครับอยู่ที่พวงมาลัยคนขับนะครับผู้โดยสารนะครับด้านข้างคนขับและที่หัวเข่าของเรานะฮะก็ถือว่า ค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นแบบนี้นะฮะตอนเดียวนะครับรายละเอียดก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านเครื่องยนต์กันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวส่วนของเครื่องยนต์นะครับเราลองเข้าไปดูกันเลยครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าตาของเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4J นะครับ 2,400 cc นะครับมาพร้อมระบบเบรก ABS นะครับ 150 แรงม้านะครับ ปี 2016 และระบบเกียร์ 5 สปีดนะครับ ห้องเครื่องก็ใหม่ๆครับ คันนี้เนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนิดๆนะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากนะฮะ แล้วก็ดูครับเราจะดูนะครับ รถจะเป็นเดิมๆนะครับ
A few moments later.
ใดนะครับที่สนใจนะครับในรถ Toyota REVO 2.4J นะครับ ติดคอกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสนใจที่จะเอาไปทำรายได้นะครับ สร้างอาชีพให้กับครอบครัวนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ 0653015629 นะครับ ติดต่อกับเซลล์ต้อมได้โดยตรงเลยนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เข้ามาดูติดตามเราทางเพจที่ Toyota ชัวร์ดีเยี่ยมยูสคาอุบลราชธานีนะครับ จะมีรถเข้ามาใหม่ ๆ ให้ลูกค้า ได้เห็นได้เลือกชมกันเยอะเลยนะครับ มีรถมากกว่า 500 คันให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เซลต้อมนะครับก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้ามาคอยดูกันครับว่าเซลต้อมโตโยต้าชัวร์จะมีรถรุ่นไหนมาแนะนำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกครับผม สวัสดีครับ